กับสบายดีสบายดี FC ทุกคนที่ฮักแพง FC ที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าจะต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบอน FC อยู่ฝั่งลาวเฮาเอง คลิปนี้ยามแรงๆเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามค่ำๆปารีเพิ่นสุบลาบว้ายเพิงเพิงเพิง
โอ้ยเดินเร็ว
เพิงค่ะ ระวังมันตอดเจ้าเด้อปารี
มีแต่เพิ่งเพิ่งเนาะมีแต่เพิ่งแม่ใหญ่
นี่แต่เพิงแม่ใหญ่
สบายดีโคตร
เดี๋ยวเพิ่งจะมาตอมแต่เชลี
ถ้ามาตอมมาจากปารีสเนี่ย
ๆปารีกำลังหวานตอนนี้
โมเมนไปแค่เบิร์โทรไปลูกมา ว่าไปหลักน้ำหวานมาบอก
จาก
แม่นมาจาก
โพดได้
ชุดหนึ่ง สบายดีพี่น้องสบายดีผู้ถูกผู้คน แน่รักอีกแล้วชุดหนึ่งบ่
สุดหนึ่ง
แน่แน่
ป้าเมาประจำหน้าที่ย่ำพี่น้องย่ำ ย่ำหนัง
ย
ย่ำหนังเนาะ
ปลาลีก้อยลาบ
นี่เอา จะเอาจานนี่ไปเลย ตักให้แล้วเนาะ
เถิงเลยบ่
บ่ตักวางไดนี่ ว้ายเพิงตอม
เบิดแล้วบ่นี่ มีตัวนี้บ่
เพิงตอมย่ำปิดไว้ก็ได้อพี่น้องเด้อ
โต๊ะจักโต๊ะ
เพิงกับเพิงเขียว
ทำได้บ่ กระพ้นผู้เดียว
นางหนีบๆในเด้อปาลี
นี่กันหนากระจู้เนี่ยนะพี่น้องเอ้ย
กินผมพลังเกี้ยงกินถิ่นกระยามันกะลีเอ้ย
แล้วแต่
พ่อทั้งเจ๊ฮะบัดนี้
เอาที่สบายใจก็ได้
เอาที่เธอสบายใจ ไฮเจ๊ โอ้ยเจ๊ข่อยกาม อย่าว่าแต่ว่าดำจนมันเหลือมามาพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดเว้น โอ้ยสู้สู้สู้ สู้สู้ไปนำการ ป้าเบ้า ป้าเบ้าป้าลา สู้สู้
อันเอาอายุจองมาให้แน่
สู้สู้ไปนำกัน โดยสู้ๆซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง ยามค่ำๆเนาะบรรยากาศยามค่ำๆ ตะเวนใกล้สิตกดิน พ่อใหญ่ มาแต่ใส่เกาะ
มันจะเฮือน
เออ
สบายดีพี่น้อง
โดย พ่อใหญ่ก็ย่างไปไปมามา
จอบเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ไปจ่อเบิ่งลานแล้วก็มาพ่อใหญ่ก็มาเบิ่งมาแย่งน้ำน้องทรายเพิ่น น้ำพอเลิศ เบิ่ง เสียให้เบิ่งตะเวนไก่สิตกดินล่ะพี่น้อง อ้ายงามงาม บรรยากาศยามค่ำๆเนาะ ลมลมลมโซยได้พี่น้องเย็นสบายสบาย ว่ามาเอาสิเก็บภาพทั่วๆเลยเนาะ นี่ คนบ่ทันมาโฮมพี่น้อง พวกกสิมีทางหน้าไปเลยเนาะนั่งเล่นนั่งซุ่มแซวกัน ป้าเม้ากสิพาเขาคั่วคือเก่าคือเดิม เมนูหยังอัน เจ้ตอนแรกเฮานี่
มีหยังมีแต่อันนั้นแหละ
ดาดนี่ได้เนาะ ลาบกับดาด แล้วก็มีอันยำนาง
หนังแล้วก็ลาบ
ตำหมักหุ่งไปสั่นแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนแกงน่ะเบิดแล้ว
เบิดแล้วมันน่ะก็เฮาย่อยเบิดมื้อได้มื้อนี้
เนาะ แมน
แต่ตั้งแต่เด็กๆพู
ย่อเบิดมือเบิดเวน ป้าเม้ากันย่ำตั้งแต่บ่ายบ่ายพอเนาะหากะลูก อ่ะลูกมาเก็บภาพก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ได้ภาพให้เบิ่งให้ชม
นี่แหละอันนั้นก็ได้
หนึ่งเข่าไปนำ
หนึ่งข้าวไปนำ
มันบ่แม่นของ
เฮ็ดย่อเพกนำมันบ่พอแล้วก็เฮ็ดไป
ง่ายพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเป็นบุญนี่
จะสิเป็นบุญก็สิแล้วบุญบ่ได้ง่าย้
โอ โธ่ พี่น้องก็มาซอย ก็ขอขอบมกขอบใจทั้งพี่น้องทุกภาคส่วนผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะบ้านอ้อมแอมขางหรือว่าบ้านไกลก็ดีเนาะ มาซอยงาน ในมือนี้งานแจกข้าวเทาโบเนาะ เป็นมือวันจันทร์เลยเนาะเนาะ
เออวันจันทร์
นะเจวันจันทร์วันที่
8บ่มื้อนี้
18วันที่18เนาะเดือน 4สากลเดือน 4สากลเดือนหาลาว ปี2022เนาะพี่น้องหรือว่า2565นั่นเองเนาะ ล้างถ้วยล้างซ้ำเบิ่งทุกมุมเนาะ บ่ได้อยู่ได้เศร้าผู้ทั้งล้างถ้วยก็ได้เนาะ มื้อนี้ป้าเม้าบ่ทันล้างถ้วยได้มื้อนี้ แผนกอื่น
ประมาณยำหนัง
มีแจกน้ำแน่ก็ขอขอบใจทั้งเอื้อยและอ้ายเด้ออยู่ USA เนาะมาทางซ้ายแม่น้องลิงลิง เอื้อยน้ำทิพย์แล้วก็อ้ายลู่เนาะที่เป็นเจ้าภาพในงานนี้ มีน้ำชาเขียวน้ำกาแฟ กะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยแทนแม่น้องลิงลิงเนาะเพราะว่า เพิ่นผิดพลาดเพิ่นส่งกาแฟมาหลายโพดกาแฟหรือว่ากาแฟนั่นแหละเนาะ ส่งมาหลายโพดแต่ป้าเม้าก็แนะนำอยู่ว่าให้เป็นนมเย็นเด้อหลายกลัวว่า แต่เพิ่นว่าเพิ่นผิดพลาดเพิ่นว่า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะแต่มีฐานะก็สิให้เพิ่นแก้มือใหม่ แล้วก็มีทั้งน้ำดื่มเนาะน้ำดื่มนี่ซาวกระตุกเป็นกระตุกใหญ่เนาะพี่น้องกระตุกใหญ่สีฟ้าๆนะที่เดียวเห็นนะเนาะ นะเดี๋ยวเห็นในเงาใหม่นะซาวกระตุกแล้วก็เป็นน้ำดื่มขวดน้อย70แพ็ค น้ำแข็งกะ7กระสอบเนาะ7กระสอบก็เป็น 140 กิโลเนาะ140 กิโล น้ำแข็งหลอด อนามัยเนาะก็เป็นเอื้อยใหญ่ใจดีทาง USA เพิ่นให้ป้าเม้าจัดให้เนาะป้าเม้าก็จัดให้เฮียบห้อยเนาะ ในมื้อนี้ เพิ่นบอกมาเนาะแต่เพิ่นสิสดเชยทีหลังเพิ่นว่าบ่ยากเพิ่นว่า ป้าเม้าจัดให้แน่เพิ่นว่าอ้าวโอเคจัดไปเลยเนาะเรียบร้อย ก็ให้พี่น้องเขาได้อยู่ได้กินอิ่มน้ำสำราญขอขอบบุญขอบคุณเด้อเด้อ ขอขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆขอให้เอื้อยได้บุญหลายๆเนาะบุญคำนำสู้ เบิดสุขุสุขคนเนาะผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมกะ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อก็ได้บุญคือกันเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็ช่วยยู่ช่วยสุขยู่ตลอดมากะ ให้ได้บุญนำกันเนาะ ให้ได้บุญนำกันแล้วก็ให้อยู่ดีไม่แห้งให้อยู่เย็นเป็นสุข ไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะพุงศัตรูหมู่มารบ่ให้มีมาใกล้เนาะมีแต่สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิต การงานการเงินหลับลื่น ขอให้เป็นห่มโพห่มไส้ให้ผู้ทุกข์ผู้ยากตลอดไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ยสิได้มีอยู่มีกินเนาะกะผู้ขาดผู้แค้นกะยกระดับความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะบ้านเฮา สำหรับบ้านนามงเฮาเอง กะคอยเป็นคอยไปขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ ที่ให้ป้าเม้าเป็นสะพานบุญหรือว่าทีมงานเฮาทุกคน เนาะที่เพิ่นให้เป็นสะพานบุญก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ วันนี้ก็จะเบิ่งทาง อันเพิ่นหนึ่งเขา เอ้าเฮาเบิ่งได้บ่ทันขึ้นอายขึ้นอายไว้แท้ โอ้ ขึ้นอายแล้ว กระซอยกันตอนนี้คนบางนะพี่น้องตอนคนหลายๆน่ะ บ่มีโอกาสได้เก็บภาพเลยคนหลายๆน่ะเพราะว่าป้าเม้าก็กำลังแจกน้ำตอนคนหลายๆน่ะ
เอาไปก็เอาเนี่ยเอาเนี่ย
แจกน้ำน่ะคิดว่าเว้าก็พอเลิศว่าแขกมาแล้วเอาเสิร์ฟแขกมาแล้วเอาเสิร์ฟว่ามันบ่แม่นติ
ตัก แม่ยำน่ะ
มันบ่แม่นจังซั่นโอ้ยตักขาแน่เจ
แม่น
ตักขาข่อยแน
แล้วถ่าเอาเพิ่นเป็นเชิญ
่ เพิ่นเฮิมเพิ่นเฮิม บ่เป็นหยังเนาะ
เนี่ยเจ๊
หมอเรางงเรางงตัวด่านนะ
จะว่าขอตัวด่าของกันงงไม่ซื้อ
เจ๊เรางงของแนวเมื่อยคนเมื่อยเนาะ
เนี่ยคือบ่ตักสมองบ่อยากทำงานไปได้เลย
เบิดมือเบิดเวน สมองก็อยากเบลอแล้วคนเมื่อย
ลายมือแล้วมัน
แม่นลายมือหิวนอนกับพองนั่น กะบติเนาะพี่น้องเนาะ
หวายลายมือปลาลี่เฮงกันไงแล้ว
มันบอกมันเป็นบทสวด
แม่นมันเป็นบ่สวงบ่วะ
สองมือสามมือ
เอาอีหยังมาให้เพิ่นวะวะงึงงะงะนี่ฮึ
ช้อนมืออีกครั้ง
จังซี่มันต้องถอนติ
เพิ่น กะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ถอนได้อยู่บ่เด้ เมื่อยจังซี่นะ
ผิดพลาดประการใดก็อภัยให้ซึ่งกันและกันเพิ่นว่าสังคมเฮาสิได้อยู่ห่มเย็นเป็นสุข
ว่าหัวม่วนซื่อพี่น้องไว้บ่ให้ถือซ่ากัน
แม่นแม่นแหละ
เพราะว่าเฮาเคยเว้ากัน
แม่นเคยเว้า
แล้วซาลายตีกับ
แม่น
อ้าว กับเขาตีกลับ
ตีกลับบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวก็มีผู้ใหม่มาอีก
ปิดเมียนพี่
เฮาก็จังเสิร์ฟเนาะ
ไปแต่เขามาเลยได้
ถ้าสันบอกได้นี่
จะยอมก่อน
โอ้โอ้โอ้
คนหนึ่งก็ย่อผู้สองก็ย่อ
ไปเบิ่งทางอันในเนาะทางกองบุญฮะ
อยู่เป็นหยัง
อ่ะมาเบิ่งทางอันภาพบรรยากาศทางใน เห็นบ่ท่านอาบน้ำบ่นะไผ่
ว้าย
เอ้ยป้าเพิ่นก็มา
สวัสดีพี่น้องฮักกันมาโม่พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนโฉมใหม่
เปลี่ยนเถอะ
มันจะออกแล้วออกบ่ได้
ป้าเนาะป้าเพิ่นก็มานั่งเผากองบุญน้ำลานทราย หน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เด้ เพิ่น
นั่นสิเป็นหงโพมให้ลูก
เป็นโฮมโพแม่นเป็นโฮมโพมใช่ให้ลูกให้หลานโอ้ยผู้ได้ซื้อหมักไผ่นี่หวานอยู่บ่
ว่าน่ะ
ผู้ดำๆเลย
กองบุญกับทั้งเบิดมีสี่กอง
บ่ได้สมเลยครับ
แม่ แล้วเขานะ
พี่น้องเพิ่นมากับกินข้าว กับข้าวก็
เมื่อไหร่แบกเอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
กับข้าวก็มีแต่ลาบกับอันนั้น
ไก่ชุ่มเคยค้างมาแล้ว
ลาบข้าวกับ ยำหนัง
เออเอาค้างแล้วแล้วเอาเมื่อค้าง
ต้มเบิดอันนั้นเด้สาตำมะคุงเด้
ขายดี
ตำมะคุง
เออเขาเกลือแล้วแล้วเขาก็มา
ตำมะคุงนะมีอยู่ดอก
แม่นวะ เขาขอสี่โลร้อยหนึ่งโลละ
ๆสิมื้อ
อันดาชีนะคือบ่ตักมาให้เพิ่นแน่สะ
มันเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดหลายเออ
เออ
คนนะเมื่อก็ได้
หลานเบิดยังกระเบิด
อันใด
ยังกระเบิด
อ๋อกินข้าวบ่ค่อยแซ่บนะกินเบียร์หลายคนสองสามมื้อ
โอ้กินปีใหม่ลาย เลยกินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
เอ๊ะ
เห็ดต้นน้ำหนองทรายเนาะบ่ทันเห็ดซ้ำมัวแต่อุคลุบเบิดมือ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิสังฆทานมื้ออื่นเช้าพุ่น
เดี๋ยวเทียนดอกไม้
นี่ไงยังวันไม่ใจบาทบ่
เหม็นเจ้ากิน
บาทแค่ ไข่น่ะ
ไผนะ
โอ้ยมึงก็ว่าเงาก็ดอกไม้กับเพื่อน
เดี๋ยวมันจะบ่เห็น
กับแป้
เฮ็ดจังได๋ก็บ่จุใจ
เอาเขาง่าย
ป้าข่อยน่ะเฮ็ดจังได๋ก็บ่จุใจพี่น้องเอ้ย
อยากให้มันปลอย
อยากโซ่อันใดก็ได้โอ้ย
ยาได้เอา
ยายแหละของกินบ่แซ่บว่าสิ
กินแต่เบียร์เลย
เรากินเบียร์ปีใหม่เราเลยกินข้าวบ่แซ่บเราอะ
ในบัตรที่วิไลนี่บ่
สาธุขออนุโมทนาขอให้ บุญคำนำสู้เด้อผู้ใดกะเนาะเขามาสวยงานในครั้งนี้ งานบุญแจกข้าวทาโบ
อันนี้มันของร้านระดาเนาะเฮ็ดบุญน้ำน้องโบพี่น้องต้น100 บาทให้เพิ่นก็ไปเกิดหมองดีสมสุขเด้อถ้าโบ
โดยสาธุสาธุ
ให้เพิ่นรุ่งเรื่องเศรษฐกิจรุ่งเรื่องปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อโบเด้อ เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อเอื้อยระดาตนเจ้านั่น
สาธุให้พรพร้อมกันสองคนจังจะเอาฮูได้พังบัดนี้
โอ้ยแต่ดีๆทั้งนั้นเลย
หากมีแต่แนวดีๆ สาธุเข้าคนละหู
ใช้เจียวเข้ามา
เบิ่งภาพรวมๆเด้อพี่น้องเด้อยามแลงก็มีแต่ผู้เนาะพี่น้องใกล้เคียงเนาะยังนั่งอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มอยู่เนาะ เอาถุงหมักไผ่บ่แม่นติในโต๊ะน่ะ
ไม่ใช่
ผู้น่ะผู้อีหยังซะ ไผมาขาย ผู้น่ะผู้ถุงหมักไผ่บ่แม่นบ่
สบายดีพี่น้อง
ทุดูลูกทุดูฮะ ทุทุงามๆดูลูก
สบายดีป่ะลูก
ทุ เอาทุงามๆก่อนเอาเพิ่นสิว่างก่อนทุงามๆลูกล่ะ
สบายดีพี่
โอ้ยแล้วกัน บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
บ่สบายยังเลย
บ่ได้เรื่องแบบนี้ค่ะ
แกะแม่
เอาคลิปนี้กันยาวสมมา
ต้มเลยนะ
เออ
เอ๊ะว่าเกิดมอซ่า
มันสีเดียวกัน
เฮ้ยก็คือบ่ใส่เกิบป้าใส่รองเท้า
คลิปนี้ก็ยาวสมมาพระควรเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆทั่วในงานหมดแล้ว ป้าเม้าเองก็ขออวยชัยให้พรทุกคนทุกภาคส่วนที่เขามาช่วยเหลือเนาะเขามาทำบุญในครั้งนี้ขอจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาทุกคนที่เขามาช่วยงานในครั้งนี้เนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจ ตลอดปีตลอดไปเฮงเฮงรวยๆเด้อขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเนาะวัดสุขุสุขคน คลิปนี้ก็ขออวยไส้ให้พร ท่านผู้ใหญ่เนาะท่านผู้ใหญ่คือกันก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเบิดทุกภาคส่วนเลย ผู้ขาเองก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบาย